กาเองยุโรปเองก็มีความกลัวต่อความเป็น อิสลามหรือว่ามุสลิมอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นกลุ่มคนกลุ่มที่เชื่อว่ามุสลิมหรือว่าอิสลามเป็นภัยคุกคามต่อตัวเองเนี่ยก็จะมองภาพที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ที่เห็นว่านานาชาติเองก็มีความ กังวลอยู่เหมือนกันกับความเป็นมุสลิมหรืออิสลาม อันนี้มันจะส่งผลต่อวิธีคิดของคนพุทธในประเทศไทยด้วยไหมครับว่าสุดท้ายแล้วมุสลิมก็จะเป็นภัยคุกคามต่อต่อพุทธศาสนาในประเทศไทย
ทีนี้กระแสความกลัวนี่มัน คำถามคือมันถูกสร้างขึ้นโดยสื่อตะวันตกแล้วเราเสพสื่อตะวันตกมากไปหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามหนึ่งนะฮะที่ที่มีการมีการตั้งคำถามกัน
ครับ
และก็
อืม
ถ้าเสียงจากฝ่ายมุสลิมเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็กลัววัฒนธรรมตะวันตกกลัวการคุกคามจากตะวันตกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เอ่อทีนี้เนี่ยตะวันตกก็จะ ถ้าคิดแบบตะวันตกก็คือว่าเราต้องการเสรีนิยมประชาธิปไตยต้องการสิทธิมนุษยชน ทีนี้ก็จะมองว่า ลักษณะของศาสนาอิสลามมันก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะไปกันได้กับเสรีนิยมประชาธิปไตยหรือสิทธิมนุษยชนใช่ไหม
ครับ
แต่ผมคิดว่าตรงนี้แหละที่ผมคิดว่ามันมันสำคัญในกรณีที่อย่างประเทศเราที่อยู่ร่วมกันหลายศาสนาที่ไม่ใช่รัฐรัฐอิสลามเนี่ย เราต้องพัฒนาตัวเองไปสู่การเคารพ หลักสิทธิมนุษยชนให้ได้ นั่นก็คือว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ย ต้อง ต้องมีมาตรฐานศีลธรรมขั้นต่ำคือเคารพหลักสิทธิมนุษยชนให้ได้ก่อน คืออย่าใช้ ศาสนาละเมิดสิทธิของคนอื่น หรือว่า อย่าทำอะไรรุนแรงในนามศาสนาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเรายกระดับ ความเชื่อวัฒนธรรมทางศาสนาของตัวเองขึ้นมา ประเพณีต่างๆขึ้นมา แล้วก็ เคารพหลักสิทธิมนุษยชนในการอยู่ร่วมกัน และพยายามที่จะดึงคำสอนที่เป็นแก่นแท้ของศาสนาเนี่ยมาสนับสนุน
อืม
การอยู่ร่วมกัน อย่างเช่นคำสอนเรื่องความรักการให้อภัยการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็ ก็จะช่วยได้ แต่ถ้าศาสนาต่างๆไม่สามารถจะสอบผ่านหลักสิทธิมนุษยชนได้ ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นปัญหาในระยะยาว
ครับอย่างพุทธเองเนี่ยโดยแก่นของศาสนาพุทธเนี่ยมันมีอะไรที่ไปกันไม่ได้กับเรื่องของสิทธิเสรีภาพหลักมนุษยชนหรือความเป็นประชาธิปไตยในโลกสมัยใหม่ไหมครับ
คือศาสนาเขาจะมีทั้งตัวคำสอนความเชื่อประเพณีอะไรในส่วนที่มันขัดนะครับ กับสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยนะฮะ เอ่อแล้วก็มีส่วนที่มันมันไปกันได้
อืม
เนื่องจากศาสนามันผ่านระยะเวลามาหลายพันปีใช่ไหมมันก็ถูก
ครับ
ตีความเข้ากับบริบทสังคมวัฒนธรรมอย่างเช่นคำสอนศาสนาบางเรื่องที่ มีในคัมภีร์ที่บอกว่าคนเป็นเพศที่สามเนี่ยในอดีตชาติเพราะว่าทำผิดศีลข้อสามไว้อะไรอย่างนี้หรือว่าผู้หญิง ก็คือในอดีตชาติทำผิดศีลข้อสามไว้หรือว่า คนที่เกิดมาในสกุลต่ำยากจนก็เพราะว่าชาติก่อนเป็นคนพาลมาก่อนคนที่เกิดมาในสกุลสูงร่ำรวยเพราะว่าชาติก่อนเป็นบัณฑิตมาก่อนอันนี้ก็มี ในพระไตรปิฎกนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ตั้งคำถามว่าพระไตรปิฎกนั้นแต่งเพิ่มเติมทีหลังหรือว่าเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าจริงๆใช่ไหม สุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันก็ต้องใช้หลักว่า เราควรจะเลือกคำสอนในส่วนที่มันไปกันได้กับสังคมประชาธิปไตย เอ่อส่วนคำสอนอะไรที่มันขัดกันเนี่ยมันก็ไม่ควรจะนำมา นำมาสอนนำมาปลูกฝังกันมากในในโลกยุคนี้นะฮะ อะไรที่มันแต่ว่าปัญหาก็คือเรามักจะ คิดว่าอะไรที่มันอยู่ในตัวหนังสือในคัมภีร์เนี่ยมันมันคือคำสอนที่ต้องรักษาไว้หมด เวลาเอามาใช้ในปัจจุบันมันก็ขัด ในส่วนที่มันไปกันได้กับความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยหลักๆมันมันก็ไปกันได้นะผมคิดว่าคือคือมันไม่ได้ เป็นอะไรที่นำประชาธิปไตยหรอกแต่มันสามารถปรับ ปรับให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยได้อย่างเช่นศาสนาพุทธก็จะถือว่าทุกคนมี
อืม
มีความเป็นมนุษย์เท่ากันในแง่ที่มีพุทธภาวะ มีความเป็นพุทธะที่จะ ตรัสรู้ในตัวเองอะไรเงี้ยก็คือมีธรรมชาติด้านดีเท่ากันเหมือนกันไม่ว่าเป็นคนเพศไหนไม่ว่าจะฐานะยังไง ทีนี้ผมคิดว่ามันก็ หรือหลักกาลามสูตรนี่ผมคิดว่ามันก็สอดคล้องกับเสรีภาพนะครับ
ครับในในในหลักของอิสลามล่ะอาจารย์อาจารย์พอจะทราบไหมครับว่า คือคือถ้ามองจากคนภายนอกเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าเป็นศาสนาที่ดูจะ ขัดแย้งกับโลกของความเป็นประชาธิปไตยความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพหลักของสิทธิมนุษยชนอยู่เหมือนกันแต่ว่า ในในลึกๆจริงๆหรือว่าในแก่นของอิสลามจริงๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกับโลกปัจจุบันไหมครับอาจารย์
คือถ้าพูดถึงเรื่องของศีลธรรมของเขาของของมุสลิมเขาก็ อย่างที่อาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์พูดบ่อยๆก็คือเขามีหลักการว่าฆ่า ฆ่ามนุษย์หนึ่งคนเท่ากับฆ่ามนุษย์ทั้งมวลใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ก็เป็นหลักสันติภาพเป็นหลักที่เรียกร้องให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบส่วนส่วน หลักคำสอนทั่วๆไปของเขาที่เป็นหลักศีลธรรมทั่วไปเขาก็เน้นเรื่องเรื่องความ เอ่อภราดรภาพความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยก็ให้มองทั้งตัวเองมองทั้งคนที่นับถือศาสนาอื่นนี่ก็
อืม
ก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นมิตรกันอยู่ร่วมกันยังในลักษณะที่ไม่ ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายกันอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ว่าศาสนามันก็มันก็ผมคิดว่าศาสนาทุกศาสนามันก็มีสองมิติที่มันย้อนแย้งในตัวเองก็คือศาสนาพุทธในมิติหนึ่งมันก็
อืม
มันก็มีมิติที่ เอ่อมองมนุษย์เท่ากันแล้วก็ให้เสรีภาพนี้ก็สามารถตีความในหลักคำสอนที่สำคัญออกมาได้แต่ในบางมิติก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาแล้วเมื่อกี้นี้มันก็ย้อนแย้ง
ครับ
ศาสนาอิสลามก็เหมือนกันมันมี บางมิติที่ในลักษณะที่ ถูกตีความสนับสนุนความรุนแรงได้อย่างเช่นเรื่องสงครามศักดิ์สิทธิ์แต่สงครามศักดิ์สิทธิ์ถ้าตีความตามคัมภีร์ในเคร่งครัดหมายความว่า
อืม
คุณต้องต่อต้านศัตรูที่มาลุกลานเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยมาลุกลาน ศาสนาเราทำลายศาสนาเราเราก็มีสิทธิปกป้องตัวเองอะไรทำนองเนี้ยนะถ้าหลักการจริงมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าหลักการอันนี้มันอาจจะถูกตีความในลักษณะ การนิยามความลุกลานนี่มันอาจจะ สร้างความคลุมเครือขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆได้จนนำไปสู่การก่อการร้ายอะไรต่างๆที่เป็น มุสลิมสุดโต่งใช่ไหม
ภาพที่เห็นกันอยู่ทั่วไปในโลกปัจจุบันในในส่วนของวิถีปฏิบัติของอิสลามนะฮะซึ่งอาจจะ ผมไม่ทราบไม่ทราบว่ามัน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 มีนัยยะอะไรหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แก่นของศาสนาอิสลามหรือเปล่าเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายนะฮะเรื่องของการที่ กระทำต่อผู้หญิงในลักษณะรุนแรงหลายๆรูปแบบการลงโทษที่ยังคงมองในโลกยุคปัจจุบันก็มองว่าป่าเถื่อนนะฮะการทำร้ายหรือการการลงโทษอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย อันนี้มันมันไม่ใช่แก่นของศาสนาเขาใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้มันน่าจะเป็นความเชื่อประเพณีที่ถือปฏิบัติมา
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแก่นของเขาหรือเปล่า
ครับครับ
อันนี้ผมอาจจะ ก้าวลึกไปไม่ได้ถ้าเราเห็นตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่แล้วก็พบว่าประเทศที่เคร่งครัดในมุสลิมก็จะมีคำถามในเรื่องเสรีภาพในเรื่องสิทธิมนุษยชนและก็ความเท่าเทียม
ครับ ฮะ อืมอืม
ทางเพศครับ
อืมครับ